อาหารเที่ยงวันนี้นะครับ เสนอเมนูตำมะตืนนะครับ นี่คือตำมะตืน หรือว่า ภาษาอีสานเขาเรียกบะต้องนะ หรือกระท้อนนั่นเองนะ ภาษาอีสานเขาเรียกบักต้อง ภาษาเหนือเรียกมะตืนครับ หรือกระท้อนตำกระท้อน นี่ครับ อาหารเที่ยงวันนี้ครับ เมนูตอนเที่ยงวันนี้ โอ้โหน่ากินมากเลยนะ กลิ่นหอมมากเลย ว้าว กลิ่นเตะจมูก ตำบะตืนตำบะตืน ตำมะต้อง นี่ โอ้ย ต้องชิมต้องชิม
มันรับอ่ะ
นี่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  นี่ มีเสียงแทรกนะครับมีเสียงแทรกครับ เสียงแทรกนิดหน่อยครับ อือหือ โอ้โหสุดๆเลย อือหือ สุดยอดสุดยอด อ่า อืม เยี่ยมมาก โอ้ อืม โอ้ เยี่ยมมากเลย สวย ตำมะตืนตำมะต้องตำบักต้อง โอ้โหเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดเค็ม รสชาติ กำลังพอดี อืม อืม โอ้โห พอดีมีแม่ครัวกำลัง กำลังผัดหมี่นะครับ มีเสียงแทรกเข้ามานะ แม่ครัวผัดหมี่อยู่ อันนี้เม็ดมันครับ เม็ดมัน